นี่คือภาพของแอร์ที่สภาพอุดตัน มีคราบเหนียวและสิ่งสกปรกเกาะอยู่เต็มไปหมด แอร์ตัวนี้ไม่ต่างอะไรกับปอดของผู้ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเลย มีนักสูบทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่หลายคนที่หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพราะคิดว่าปลอดภัยกว่า แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือ งานวิจัยพบว่า นอกจากบุหรี่ไฟฟ้าจะมีสารเสพติดอย่างนิโคติน โพรพิลีนไกลคอล และกลีเซอรีนแล้ว ยังพบสารเคมีอีกเกือบ 2,000 ชนิดที่ไม่มีในบุหรี่ธรรมดา บุหรี่ไฟฟ้าจึงไม่ใช่ทางเลือกสำหรับผู้ที่อยากเลิกบุหรี่แต่อย่างใด เพราะบุหรี่ไฟฟ้ายังนำไปสู่การเกิดโรคแทรกซ้อนในระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือด ช่องปากและฟัน สมองและตับ สำหรับคนที่บอกว่าสูบเพราะลดความเครียด นั่นเป็นผลมาจากนิโคตินสังเคราะห์ในบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งไม่ระคายคอ และดูดซึมได้ดีกว่านิโคตินธรรมชาติในบุหรี่ธรรมดา แถมยังเพิ่มปริมาณได้สูงถึง 50-100 เท่า แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้หลอดเลือดหดตัว กระตุ้นการอักเสบและสารอนุมูลอิสระ จนเซลล์กลายพันธุ์เป็นมะเร็งในที่สุด นิโคตินจึงสามารถทำลายการพัฒนาของสมองตั้งแต่เป็นตัวอ่อนในท้อง จนถึงอายุ 25 ปี ทำให้คนที่สูบมีการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ สมาธิและความจำด้อยกว่าคนที่ไม่สูบ 3-4 เท่า อีกทั้งยังกระตุ้นสารสื่อประสาทที่ควบคุมอารมณ์และความรู้สึก ได้แก่ โดพามีน และเซโรโทนิน ทำให้มีโอกาสเกิดภาวะซึมเศร้า และวิตกกังวลมากกว่าผู้ที่ไม่ได้สูบถึง 1.8 เท่า สถานการณ์ของประเทศในตอนนี้เรียกได้ว่าเข้าข่ายสึนามิบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ โดยจากสถิติที่พบนั้น มีคนไทยที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง 700,000 คน และมีจำนวนกว่า 300,000 คน เป็นเยาวชนอายุ 15-24 ปี ซึ่งมีอัตราการระบาดเพิ่มขึ้น 10 เท่า ในเวลาแค่ 1 ปี โดยในกลุ่มเด็กนักเรียนอายุ 13-15 ปี ก็ยังมีอัตราการใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก จากร้อยละ 8.1 ในปี 2564 เป็นร้อยละ 17.6 ในปี 2565 หนึ่งในแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้ปัญหานี้แทรกซึมสู่เยาวชนได้รวดเร็ว คือการเลียนแบบ ผลสำรวจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขเผยว่ามีวัยรุ่นถึง 92% ที่เลือกสูบบุหรี่ไฟฟ้าตามกลุ่มเพื่อน
ว่าคุณผู้ชมสังเกตเห็นบ้างหรือเปล่าว่าปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้านั้น
เข้าไปตรวจพบพอร์ตบุหรี่ไฟฟ้าในกระเป๋า
น้องๆอยู่ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 1
เอาไว้สูบ สูบทำไม
ในขณะที่กลยุทธ์การตลาดของบุหรี่ไฟฟ้ายุคใหม่ก็พัฒนาไปมาก และพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเด็กเล็กตั้งแต่ระดับป.1 ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์เลียนแบบของเล่น กลิ่นและรสชาติหอมหวานคล้ายขนม ยังไม่รวมถึงโฆษณาชวนเชื่อบนโลกออนไลน์ ยิ่งเป็นการเปิดช่องให้เข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าง่ายขึ้น ดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการสอนให้เยาวชนรู้เท่าทันด้านมืดของบุหรี่ไฟฟ้า ควบคู่ไปกับการสร้างความตระหนักรู้ถึงการลดความเครียดที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ อย่างการออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมบันเทิงแทน ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องผนึกสามหัวใจสำคัญ เพื่อหยุดการระบาดครั้งใหญ่นี้ให้ได้เร็วที่สุด 1. หยุดนักสูบหน้าใหม่ สนับสนุนให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งต้องห้ามนำเข้า และครอบครองตามกฎหมายต่อไป เพราะงานวิจัยในต่างประเทศชี้ชัดว่า ประเทศที่แบนบุหรี่ไฟฟ้า มีอัตราการสูบในเยาวชนต่ำกว่าประเทศที่ไม่แบน 2. หยุดนักสูบหน้าเก่า ประเทศไทยได้พัฒนายาเม็ดเลิกบุหรี่ไซทิซีนสำเร็จเป็นครั้งแรก โดยคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒร่วมกับศูนย์วิจัย และจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ สสส และองค์การเภสัชกรรม โดยยาจะออกฤทธิ์ต่อสมอง ช่วยบรรเทาความหงุดหงิดจากอาการถอนนิโคตินได้ 3. ทุกภาคส่วนต้องดูแลเอาใจใส่เยาวชนอย่างใกล้ชิด ร่วมกันทำลายค่านิยมผิดๆว่าบุหรี่นั้นเท่และไม่อันตราย เพื่อตัดวงจรบุหรี่ไฟฟ้าในสังคมอย่างเด็ดขาด เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรที่มีค่า ยิ่งในสภาวะที่เด็กไทยเกิดน้อย สมองของพวกเขาไม่ควรถูกทำลายด้วยบุหรี่ไฟฟ้า มาร่วมปกป้องลูกหลานของเราไปด้วยกัน